จากความคลั่งไคล้ของรสชาตินำมาสู่ธุรกิจก๋วยเตี๋ยวที่คงความเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยเอาไว้ วัตถุดิบทุกอย่างเลือกแต่ของที่อร่อยที่สุด ดีที่สุด รสชาติตามตำรับดั้งเดิมแท้ๆ น้ำซุปเหลืองทองอร่าม เสิร์ฟความอร่อย และ story ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยได้น่าสนใจจริงๆเลยเชียว กินรายการวันนี้ ผมจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยร้านตัวโต เตี๋ยวสุโขทัยกันครับ ไปกันดีกว่า ร้านตั้งอยู่ในซอยอินเดีย ขับรถจากตัวเมืองกาญจน์วิ่งเส้นแสงชูโต ไปทางสะพานข้ามแม่น้ำแคว หน้าทางเข้าจะเป็นศูนย์ซูซูกิเก่า แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย ขับเข้าไปเกือบท้ายซอย ก็จะถึงแล้วล่ะครับ ร้านตัวโต เตี๋ยวสุโขทัย สูตรโบราณด้วยนะ ร้านทำกันเองหน้าบ้าน อารมณ์ไปกินข้าวบ้านเพื่อน สบายๆ ได้ยินเสียงน้ำเพลินๆไป บรรยากาศร่มรื่น เป็นกันเองสุดๆ ร้านเปิด สิบโมงครึ่งถึง สามโมงครึ่ง หยุดทุกวันพุธนะครับ ร้านนี้เกิดจากความหลงไหลในก๋วยเตี๋ยวทุกประเภท แต่ที่ชอบที่สุดก็คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนี่แหละ เจ้าของร้านเล่าว่าเมื่อก่อนอยู่สุโขทัยตะเวนกินทุกร้านที่ว่าดังๆในสุโขทัย จนวันหนึ่งกลับมาอยู่กาญและเห็นว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแท้ๆยังไม่มีในเมืองกาญก็เลยเปิดร้านขึ้นมา ความแปลกของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคือใส่ถั่วฝักยาว หรือเรียกอีกอย่างว่าถั่วค้างตามภาษาสุโขทัย วัตถุดิบต่างๆ ที่ร้านเลือกแต่ของที่สุดในรุ่นจริงๆ เพราะก่อนจะเปิดร้าน พี่เขาชิมมาแล้วทุกที่ และเลือกแต่ของดีๆมาใส่ให้ทุกคนได้กินกัน กุ้งแห้งทอดก็ทอดเองด้วยไฟที่เหมาะสม น่ากินจริงๆ พริกป่นจะสั่งแบบพรีเมียม ไม่มีก้านใบผสม ไชโป๊ก็ต้องของเจ็ดเสมียนเท่านั้น น้ำตาลปี๊บจะอร่อยกว่าน้ำตาลทรายและนุ่มหอมคุณภาพดีมาก ที่สำคัญขาดไม่ได้ของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็ต้องใส่ถั่วฝักยาวด้วย และอันนี้คือเคล็ดลับที่ทำให้ชูรสทุกอย่างได้ลงตัวมาก ก็คือซอสราดที่เคี่ยวเองปรุงเองทุกขั้นตอน ทุกวัตถุดิบพี่เขาจะคัดสรรแต่สิ่งดีๆ ใส่เข้าไปในชาม พิถีพิถันทุกขั้นตอน การลวกเส้นที่นี่จะลวกแบบน้ำไม่เดือด จะทำให้เส้นเหนียวนุ่มไม่เละเลย น้ำซุปปรุงสูตรพิเศษ สีเหลืองทอง เรามาดูตอนเขาใส่เครื่องให้ ใส่กันเห็นๆเยอะมาก น่ากินที่สุด และต้องราดซอสสูตรลับปิดท้าย ถือว่าครบสูตร มาแล้วครับ บะหมี่แห้ง น่ากินไหมล่ะ เครื่องแน่นๆ จะบอกก่อนนะครับ ที่นี่ไม่มีสั่งพิเศษนะ บีบมะนาว เพิ่มความจี๊ดจ๊าดเข้าไป แล้วคลุกเคล้าเครื่องทุกอย่างให้เข้ากัน หืม ที่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยใส่ถั่วฝักยาว เพราะสมัยก่อนแต่ละบ้านจะปลูกไว้ และผักอื่นก็มีราคาที่สูง จึงเป็นเหตุนี้แหละครับ อันนี้แนะนำเลย เกี๊ยวทอดกรอบที่ปรุงรสชาติมาแบบกรอบอร่อยมาก กินเพลินสุดๆ และยังมีน้ำผลไม้ที่สกัดเองด้วยนะครับ น้ำฝรั่ง และน้ำส้มครับ ชื่นใจมาก กลับมาต่อที่ก๋วยเตี๋ยวคีบคำโตๆให้ครบเครื่อง แล้วอ้าม รสชาติหวานหอมมันเปรี้ยวเค็ม รสสัมผัสเต็มปากจริงๆ จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจริงๆ ต้องกินเส้นเล็กและแบบแห้งเท่านั้น แบบแห้งถือว่าปราบเซียนเลยทีเดียว เพราะปรุงยาก ไม่มีน้ำซุปมาช่วย ร้านตัวโตปรุงออกมาได้อร่อยครบสูตรจริงๆ ยกนิ้วให้เลยครับ แต่แบบน้ำที่ร้านก็อร่อยเหมือนกันนะ เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปหอมหวาน พออยู่ในชามแล้ว ลงตัวมาก ดูสิ ยกซดเต็มคาราเบลเลย แบบว่ากวาดกินจนหยดสุดท้าย สุดจริง กินไรกาญจน์ กินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยโบราณ ร้านตัวโตเตี๋ยวสุโขทัยกันครับ ขอบคุณครับ